บทละครเรื่องระเด่นลันได พระมหามนตรีทรัพย์ประพันธ์ เล่าโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ญาดา อารัมภีร
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ บทละครเรื่องระเด่นลันไดเนี่ยเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งพระมหามนตรีที่มีชื่อว่าทรัพย์นั้นเป็นผู้ประพันธ์ผลงานชิ้นนี้นะคะเป็นที่โดดเด่นมากในวงวรรณคดีไทยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะถึงวรรณคดีนิทานสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็คือบทละครเรื่องนี้แหละค่ะบทละครเรื่องระเด่นลันได คำถามแรกนะคะที่จะข้ามไปซะไม่ได้ ก็คือใครแต่งบทละครเรื่องนี้ซึ่งท่านก็ทราบแล้วนะคะว่าพระมหามนตรีที่มีชื่อว่าทรัพย์หรือเรียกรวมกันไปว่าพระมหามนตรีทรัพย์นั่นแหละเป็นกวีผู้แต่งบทละครเรื่องระเด่นลันได ระเด่นลันไดนั้นเป็นผลงานที่เด่นที่สุดนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดและก็มีคุณค่าที่สุดในวรรณคดีไทยเพราะเป็นบทละครไทยเรื่องแรกค่ะที่เขียนในลีลายั่วล้อ satire นะคะทั้งเรื่องเลย แล้วเรื่องที่เขียนแบบยั่วล้อเนี่ยเขาเรียกกันว่า parody เรื่องลักษณะนี้เป็นของใหม่ในวงวรรณคดีไทยค่ะ อาจจะกล่าวได้ว่าวรรณคดีเรื่องนี้นะคะเป็นวรรณคดีสำคัญของไทย เพราะว่าเป็นเรื่องที่แสดงถึงวิวัฒนาการของวรรณคดีในสมัยรัชกาลที่3อย่างเด่นชัดเรื่องหนึ่ง วรรณคดีเรื่องนี้นะคะท่านผู้ฟังขาไม่เพียงแต่เป็นพยานยืนยันถึงความสามารถในการแต่งกลอนของพระมหามนตรีทรัพย์เท่านั้นแต่ยังแสดงถึงบุคลิกภาพแห่ง การเป็นผู้ริเริ่มและก็กล้าหาญที่จะนำเสนอวรรณคดีในแนวใหม่อีกด้วย เราอาจจะกล่าวได้เลยนะคะว่าพระมหามนตรีทรัพย์นั้นเป็นกวีผู้ริเริ่มวรรณคดียั่วล้อหรือวรรณคดีล้อเลียนขึ้นในวงวรรณคดีไทยก็ว่าได้ค่ะ แต่ท่านผู้ฟังค่ะ วรรณคดีมีชื่อถึงขนาดนี้นะคะ เมื่อมาดูที่ประวัติของท่าน ประวัติของกวีคนสำคัญซึ่งเป็นผู้ริเริ่มวรรณคดียั่วล้อขึ้นมาจนวรรณคดีเรื่องระเด่นลันไดนี้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประวัติของท่านกลับไม่มีใครรู้จักเลยนะคะว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ปรากฏประวัติชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่รู้ว่าครอบครัวของท่านเป็นอย่างไร ใครเป็นบิดามารดา ใครเป็นลูก ใครเป็นเชื้อสายของท่าน เราทราบกันแต่เพียงว่าพระมหามนตรีทรัพย์นั้นเป็นกวีชื่อดังสมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว กล่าวคือประวัติของท่านนั้นมันไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราทราบกันรู้อยู่แก่ใจและเป็นที่ยอมรับกันทั้งแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็คือท่านมีความสามารถสูงยิ่งในการแต่งกลอนค่ะ แต่ท่านเป็นกวีที่รักสันโดษแล้วก็ปิดบังตัวเอง เมื่อท่านมีชีวิตอยู่นั้น ท่านไม่ค่อยจะแต่งอะไรโดยเปิดเผยนะคะ แต่หลังจากที่ท่านถึงแก่กรรมแล้วเนี่ย จึงปรากฏชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวค่ะ พระมหามนตรีทรัพย์นั้นเป็นหนึ่งในกวีที่มีชื่ออยู่ในจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าท่านเป็นกวีที่มีฝีไม้ลายมือ มีฝีปากเป็นที่รู้จักดี แล้วก็เป็นที่ยอมรับในสมัยรัชกาลที่ 3 ท่านผู้ฟังคะกลอนที่พระมหามนตรีทรัพย์แต่งนั้นรู้จักกันทั่วไปจนเรียกได้ว่าจำกันได้ขึ้นใจเลยทีเดียวค่ะ ท่านนั้นแต่งเพลงยาวกลบทกบเต้น3ตอนที่ขึ้นต้นว่าเจ็บคำจำคิดจิตขวย และก็ยังแต่งโคลงฤาษีดัดตน1บท และโดยเฉพาะกลอนประเภทล้อเลียนนะคะ เช่นล้อเลียนพระมหาเทพที่มีชื่อว่าทองปาน ที่รู้จักกันในวรรณคดีเรื่องเพลงยาวทำนองบัตรสนเท่ว่าพระยามหาเทพทองปาน เมื่อครั้งที่พระยามหาเทพทองปานยังเป็นจมื่นราชามาตย์ผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็เชื่อกันว่าเป็นสำนวนของพระมหามนตรีทรัพย์ค่ะ ท่านผู้ฟังขาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกไว้อย่างนี้ค่ะ เล่ากันมาว่าเพลงยาวว่าพระมหาเทพทองปานนั้น พระมหามนตรีทรัพย์ลอบแต่งไม่ให้ใครรู้ แล้วเขียนมาปิดไว้ที่ทิมดาบตำรวจในพระบรมมหาราชวัง ผู้อื่นเห็นก็รู้ว่าเป็นฝีปากของพระมหามนตรีทรัพย์ เพราะเป็นกวีที่มีฝีปากการแต่งกลอนหาใครเปรียบได้ยาก แต่ถึงจะรู้ว่าเป็นฝีปากของใคร ก็ไม่มีผู้ใดฟ้องร้องว่ากล่าวเป็นความขึ้นมา ทั้งนี้เพราะอะไรทราบไหมคะท่านผู้ฟังคะ ทั้งนี้เพราะว่ามีผู้ที่คัดลอกเอาเพลงยาวนั้นไป แล้วก็คงจะฉีกทิ้งต้นฉบับที่แปะไว้นั้น ก็เท่ากับเป็นการทำลายหลักฐาน ก็เลยไม่เกิดเป็นความฐานทอดบัตรสนเท่ค่ะ บัตรสนเท่นี่ต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าเป็นการกล่าวหาหรือเป็นการเขียนโดยไม่ลงชื่อของผู้เขียนนะคะ และในครั้งกันนั้นท่านผู้ฟังคะ มีคนเกลียดชังพระยามหาเทพทองปานอยู่มากมายหลายคนค่ะ เพลงยาวที่พระมหามนตรีทรัพย์เขียนไว้เนี่ยก็เลยแพร่หลายกันใหญ่ก็คือคัดลอกอ่านกันไปเป็นทอดๆทอดๆทอดๆเรียกว่าอ่านกันทั้งเมืองเลยค่ะ แล้วหอพระสมุดวชิรญาณก็ได้พิมพ์เพลงยาวนั้นไว้ในหนังสือวชิรญาณวิเศษเล่ม 3 ประจำปีกุล จุลศักราช 1249 ซึ่งก็ตรงกับพุทธศักราช 2430 ท่านผู้ฟังคะเพลงยาวว่าพระมหาเทพทองปาน ปานิกบุตร มีนามสกุลด้วยนะคะ พระมหาเทพผู้นี้นะคะ ชื่อเดิมท่านชื่อทองปาน นามสกุลต่อมาก็คือปานิกบุตร เป็นเพลงยาวที่ว่าเมื่อครั้งเป็นจมื่นราชามาตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลอนทำนองเสียดสีที่มีโวหารคมคายและก็ลึกซึ้ง ลีลาของกลอนนั้นราบรื่นมากค่ะ เป็นบทประพันธ์ประเภทล้อเลียนและก็เสียดสี ซึ่ง ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะในวงวรรณคดีไทย และวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่ากวีผู้แต่งหรือพระมหามนตรีทรัพย์นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่กล้าเปิดโปงตำรวจที่กินสินบนแล้วก็กดขี่ชาวบ้าน ท่านเปิดโปงผ่านงานเขียนเชิงวิพากษ์วิจารณ์เสียดสี โดยมีบุคคลที่มีบทบาทและก็มีฐานะในสังคมเป็นเป้า นั่นก็คือพระยามหาเทพทองปาน เมื่อครั้งอย่างเป็นจมื่นราชามาตย์นั่นเอง ท่านผู้ฟังลองฟังเพลงยาวบางช่วงที่ดิฉันได้คัดมานี้นะคะ ท่านจะเห็นเลยล่ะคะว่า พระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยเป็นกวีที่โดดเด่นมากในการเขียนเรื่องในลักษณะที่เสียดสีล้อเลียน ซึ่งตรงนี้จะโยงต่อไปถึงบทละครเรื่องเอกของท่านก็คือบทละครเรื่องระเด่นลันได นั่นก็เป็นบทละครเสียดสี ซึ่งมีชื่อมากเลยในวงวรรณคดีไทย คราวนี้ตัวอย่างของเพลงยาวที่ว่าพระยามหาเทพทองปานเนี่ยนะคะ ลองฟังดูนะคะ ฟังแล้วเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ากวีผู้แต่งหรือพระมหามนตรีทรัพย์นั้นมีความรังเกียจพฤติกรรมของจมื่นราชามาตย์ซึ่งต่อมาคือพระยามหาเทพทองปานเสียจนตัวผู้แต่งนั้นไม่อาจจะวางเฉยต่อไปได้อีก ก็เลยแสดงทัศนะของท่านผ่านงานเขียนดังนี้ค่ะ มิเสียทีที่เขามีวาสนา แต่เห็นเห็นที่ได้เป็นขุนนางมา ไม่เหมือนราชามาตย์ในชาตินี้ ประกอบหมดยศศักดิ์และทรัพย์สิน เจ๊กจีนกลัวกว่าราชาเศรษฐี เมื่อชาติก่อนได้พรของหลวงชี จึงมั่งมีดูอัศจรรย์ครัน เขาชมบุญเรียกเจ้าคุณราชามาตย์ แต่ร้ายกาจเหมือนยักษ์มักกะสัน คือเรียกว่าเหน็บกันทุกวรรคเลยนะคะว่าจมื่นราชามาตย์ซึ่งต่อมาคือพระยามหาเทพทองปานนั้น มั่งมีขึ้นมาด้วยวิธีการยังไงแล้วก็มีแต่คนกลัวท่านผู้นี้ไปหมดเพราะว่าใหญ่คับบ้านคับเมืองนะคะ พระมหามนตรีทรัพย์ยังได้พรรณนาไว้ต่อไปว่าขณะที่จมื่นราชามาตย์หรือพระยามหาเทพทองปานนั้นเนี่ยจะเดินทางไปไหนทีเนี่ยมันจะโกลาหลจ้าละหวั่นไปหมดรู้กันทั้งเมืองนะคะ ลงนั่งยังนาวาเหมือนชาละวัน ขึ้นบกตกมันเหมือนสิงทอง จะเข้าวังตั้งโหเสียสามหนตรวจพลอึกทึกกึกก้อง ห่อผ้ากาน้ำมีพานรองหอสมุดชุดกลองร่มค้างข่าว ท่านก็บอกว่าจะไปไหนทีเนี่ยคนรู้กันทั่วเมืองต้องมีคนโห่นำนะคะให้รู้ว่าเนี่ยจมื่นราชามาตย์จะมาแล้วนะคะอันนี้ก็แสดงว่าใหญ่เหลือเกินนะคะใหญ่มากใหญ่โตมากในบ้านเมืองจะไปไหนทีอยากจะให้ผู้คนนั้นรู้ไปหมดเลย และที่เจ็บปวดไปกว่านั้นนะคะก็คือเหน็บเอาไว้ในข้อความนี้ค่ะว่าถนนกว้างสี่วามาไม่ได้ กีดหัวไหล่ไกวแขนให้ขัดข้อง พวกหัวไม้เห็นกลัวหนังหัวพอง ยกสองมือกราบอกราบดิน ท่านผู้ฟังคะ เหน็บแนมไว้ว่าถนนเนี่ยออกจากกว้างกว้างขนาดนี้นะคะสี่วาก็มาไม่ได้หรอกเพราะว่าใหญ่คับถนนนะคะแล้วก็พวกนักเลงหัวไม้ทั้งหลายเนี่ยซึ่งใครๆก็จะต้องกลัวเนี่ยแต่พวกนักเลงหัวไม้เหล่านี้เนี่ยกลับมากลัว เจ้าคุณราชามาตย์หรือเจ้าหมื่นราชามาตย์แทนเวลาที่เจ้าคุณราชามาตย์เดินผ่านเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะซีโรราบเลยยกมือไหว้แล้วก็กราบแนบเอาอกแนบพื้นไปเลยเรียกว่าให้ความเคารพอย่างสูงสุดทีเดียว คราวนี้ท่านผู้ฟังคะ พระมหามนตรีทรัพย์ก็ได้บรรยายต่อไปนะคะว่าบรรดาเจ้าขุนมูลนายบางคนเนี่ยยังวางตัวเหนือประชาชนและก็ไม่ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับหน้าที่ พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยทำให้พระมหามนตรีทรัพย์นั้นเกิดขวางขึ้นมาทนไม่ได้ก็เลยนำมาเสียดสีไว้ว่า หยุดที่ทิมกรมวังนั่งสูบกล้องดูทำนองกรุ่งกริ่งหยิ่งใจหายพวกลูกความตามหมอบเที่ยวยอบกายกลัวกว่าพระยานายบ้านเมืองดีท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า เนี่ยเป็นที่เกรงกลัวของคนทั้งหลายเลยนะคะโดยบุญหนักศักย์ใหญ่ของเจ้าคุณราชามาตย์หรือจมื่นราชามาตย์และอีกตอนนะคะเราจะเห็นว่าเจ้าคุณราชามาตย์เนี่ยมีหน้าที่แต่ไม่ทำตามหน้าที่ออกมานั่งรับของกำนันแทนที่จะทำหน้าที่ตัดสินคดีความดังที่พระมหามนตรีทรัพย์ได้บรรยายไว้ว่าถึงวันพระไม่ชำระความในวัง ออกมานั่งหอนอกออกแขกเมือง พวกนายเรียงรายของกำนันเจ๊กนั่นเจ๊กนี่มีหลายเรื่องเห็นไหมคะมีแต่คนเอาของกำนันมาให้แทนที่จะตัดสินคดีความก็มานั่งรับแขกรับของกำนันที่ก็เอามาให้คนที่เอามาให้เนี่ยก็มีมากมายมี คนจีนด้วยนะคะที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็เอาของมาเป็นของกำนันมาอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกในการที่จะทำงานในบ้านเมืองของเรา ท่านผู้ฟังคะจมื่นราชามาตย์ทองปานเนี่ยนะคะถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ทีเดียวล่ะค่ะพฤติกรรมของท่านผู้นี้เนี่ยตามที่ท่านผู้ฟังฟังแล้วจากที่พระมหามนตรีทรัพย์บรรยายไว้ในเพลงยาวเนี่ยดูหนักหนาสาหัสไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราจะเห็นได้จากพระราชพงศาวดารด้วยนะคะมีบันทึกไว้เลยล่ะค่ะพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่3ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี ก็บันทึกเรื่องราวของจมื่นราชามาตย์หรือทองปานผู้นี้ไว้ในหัวข้อว่าความอัศจรรย์ของพระยามหาเทพแต่ในที่นี้นะคะท่านใช้คำว่าปานปานกับทองปานนี่ก็คือคนเดียวกันนะคะ ความอัศจรรย์ของพระยามหาเทพปานว่าเป็นผู้มีบารมีมากผู้คนเกรงกลัวอำนาจกันทั้งเมือง ท่านผู้นี้ถึงขั้นทำยศอย่างในหลวง ก็คือเทียมพระเจ้าแผ่นดินเลยนะคะ เมื่อครั้งที่จัดผ้าป่าในปีพุทธศักราช 2388 ในว่าเพื่อแข่งบารมีกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพพระธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ท่านผู้ฟังขาต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าในปีพุทธศักราช 2388 เนี่ยเป็นปีที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพสิ้นพระชนม์พระยามหาเทพทองปานนั้นได้จัดผ้าป่าอย่างเอิกเกริกแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเคยทรงจัดไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2384 เสียอีกและยิ่งไปกว่านั้นท่านผู้ฟังคะบารมีของพระยามหาเทพนั้นเนี่ยทำให้เวลาที่ท่านจะจัดงานจัดการใดๆเนี่ยทุกงานของท่านจะต้องกลายเป็นงานใหญ่ไปหมดเลย ดังที่พระราชพงศาวดารก็กล่าวไว้ว่าทำการศพพี่หญิงก็ครั้งหนึ่ง ทำการศพบุตรหญิงก็ครั้งหนึ่งแต่ผู้เอาผ้าและของไปช่วยขุนนางดูเหมือนจะหมดทั้งแผ่นดิน เจสัวเจ้าภาษีนายอากรจุนจู้และราษฎรชาวแพแทบจะหมด ผ้าขาวใช้ในการศพทำบุญให้ทานก็ไม่หมดแต่เหลืออยู่ก็หลายพันพับ ท่านผู้ฟังจะเห็นเลยนะคะว่าเนี่ย ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม จะทอดผ้าป่าจะทำงานศพล้วนแต่อึกทึกครึกโครมเป็นงานใหญ่ของบ้านของเมืองทำเทียมเจ้าเทียมนายทั้งสิ้นเลยนะคะ คราวนี้ท่านผู้ฟังคะ มันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นิดหนึ่งก็เรื่องการทำศพเนี่ยแหละค่ะ การทำศพธิดาของพระยามหาเทพทองปานนั้นเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับการแต่งวรรณคดี เรื่องระเด่นลันไดโดยตรงเลยนะคะ เกี่ยวยังไงเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะต้องติดตามต่อไปละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงว่าการศพนั้นเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการแต่งเรื่องระเด่นลันไดยังไง เรามาดูที่มาของเรื่องระเด่นลันไดกันก่อนนะคะ เรื่องระเด่นลันไดเนี่ยเป็นเรื่องที่มีมาจากเหตุการณ์ ซึ่งเป็นที่โจทย์ขานกันแพร่หลายในขณะนั้นก็คือในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ คือเป็นเหตุการณ์ซึ่งถูกระบุอย่างชัดเจนว่าเกี่ยวข้องโดยตรงในแง่ที่มาก็คือได้แก่เรื่องแขกลันไดวิวาทกับแขกประดู่ ดังที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในคำนำของวรรณคดีเรื่องนี้ว่า เล่ากันมาว่าครั้งนั้นมีแขกคนหนึ่งชื่อลันได ทำนองจะเป็นพวกฮินดูชาวอินเดีย ซัดเซพเนจรเข้ามาอาศัยอยู่ที่ใกล้โบสถ์พราหมณ์ในกรุงเทพ เที่ยวสีซอขอทานเขาเลี้ยงชีพเป็นนิจ พูดภาษาไทยมิใคร่ได้ หัดร้องเพลงขอทานได้เพียงว่า สุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใคร บอกใครก็บอกใคร ร้องทวนอยู่แต่เท่านี้ แขกลันไดเที่ยวขอทานจนคนรู้จักกันโดยมาก ในครั้งนั้นมีแขกอีกคนหนึ่ง เรียกกันว่าแขกประดู่ ทำนองจะเป็นคนอินเดียเหมือนกัน ตั้งคอกเลี้ยงวัวนมอยู่ที่หัวป้อม อยู่ราวที่สนามหน้าศาลสถิตยุติธรรมทุกวันนี้ มีภรรยาเป็นหญิงแขกมาลายู ชื่อประแดะ อยู่มาแขกลันไดกับแขกประดู่ เกิดวิวาทกันด้วยเรื่องแย่งชิงหญิงมาลายูนั้น โดยทำนองที่กล่าวถึงในเรื่องละคร คนทั้งหลายเห็นเป็นเรื่องขบขัน ก็โจทย์กันแพร่หลาย พระมหามนตรีทราบเรื่อง จึงคิดแต่งเป็นบทละครขึ้น ท่านผู้ฟังขาจากคำนำของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทำให้เราทราบถึงจุดประสงค์ของพระมหามนตรีทรัพย์ ผู้แต่งวรรณคดีเรื่องระเด่นลันไดนะคะ ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า ข้อมูลจากคำนำของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นเนี่ยนำไปสู่ข้อสรุปเกี่ยวกับเนื้อหาของวรรณกรรม และก็จุดประสงค์ในการแต่งวรรณคดีเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้เองท่านผู้ฟังคะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงทรงกล่าวว่า หนังสือเรื่องระเด่นลันไดนี้ที่แท้เป็นจดหมายเหตุ หากผู้แต่งประสงค์จะจดให้ขบขันสมกับเรื่องจริง จึงแกล้งแต่งเป็นบทละครสำหรับอ่านกันเล่น หาได้ตั้งใจจะให้ใช้เป็นบทละครเล่นไม่ และท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าเรื่องระเด่นลันไดนี้มีที่มาจากเหตุการณ์จริงนะคะ บุคคลจริง จะเรียกว่ากวีแต่งเรื่องระเด่นลันไดเป็นจดหมายเหตุนั้นก็น่าจะได้ จดหมายเหตุนั้นคืออะไร ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะ จดหมายเหตุนั้นก็คือ สิ่งที่แต่งขึ้นเพื่อบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ แล้วในที่นี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เหตุการณ์นั้นก็คือเรื่องของชาวอินเดียพเนจรที่ชื่อว่าลันได อาศัยอยู่ใกล้ๆกับโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า ลันไดเนี่ยเป็นวณิพกนะคะ ซึ่งเล่นดนตรีสีซอแล้วก็ร้องเพลงเพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินให้ทาน ก็เรียกง่ายๆว่าขอทานเขากินนั่นแหละค่ะ ตัวลันไดนั้นพูดไทยไม่ค่อยจะได้ เพราะฉะนั้นบทเพลงภาษาไทยที่ใช้ร้องจึงมีเพียงวรรคเดียว แล้วก็ร้องซ้ำร้องซากอยู่นั่นแล้วล่ะค่ะ ราวกับแผ่นเสียงตกร่องก็ไม่ปาน ข้อความที่ร้องซ้ำๆก็ได้แก่สุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใคร บอกใครก็บอกใคร แล้วเนื้อเรื่องในบทละครเรื่องระเด่นลันไดนี้ก็เป็นเรื่องราวอื้อฉาว ถ้าใช้ศัพท์สมัยนี้นะคะ ก็คือเป็นข่าวฉาวของแขกลันไดพเนจร ซึ่งไปหลงรักหญิงแขกมาลายูที่ชื่อว่าประแดะ ถ้าเผื่อนางประแดะนี้เป็นหญิงโสดตัวเปล่าเล่าเปลือยก็ว่าไปอย่างนะคะท่านผู้ฟังคะ แต่ที่มันยุ่งก็เพราะว่าคุณเธอไม่ใช่คนตัวเปล่า มีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว ชื่อประดู่ อิตาแขกประดู่นั้นเป็นแขกเลี้ยงวัว มีอาชีพรีดนมขาย จึงเกิดเรื่องรักสามเศร้าของแขกทั้งสามขึ้นมา เป็นรักหลายรสทีเดียวค่ะ มีทั้งรสหวาน รสเผ็ดร้อน แล้วก็รสขบขัน รสหวานนั้นก็เกิดจากความรักและก็ความสมหวังนะคะ สมรัก แต่ว่าที่เผ็ดร้อนก็เพราะว่ามีการทะเลาะวิวาทด้วยความหึงหวงด้วย และที่ขบขันนั้นก็เพราะว่าผู้แต่งใช้กลวิธียั่วล้อได้อย่างคมคายเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ส่วนการที่ผู้แต่งได้นำเรื่องราวมาแต่งในรูปแบบบทละครโดยพยายามดำเนินตามเรื่องอิเหนาซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างกว้างขวางในขณะนั้นเนี่ยทั้งยังเรียกชื่อตัวเอกว่าระเด่นลันได อันนี้ก็เท่ากับเป็นการล้อเลียนเรื่องอิเหนาอย่างเปิดเผยเลยทีเดียว ตรงนี้ท่านผู้ฟังคะเราพูดได้เลยแหละค่ะว่าเรื่องระเด่นลันไดนั้นไม่ใช่เป็นแค่วรรณคดีล้อเลียนวรรณคดีต้นแบบเท่านั้นนะคะ แต่ยังล้อเลียนเหตุการณ์จริง แล้วก็ตัวบุคคลจริงอีกด้วยค่ะ